ตัวคุณเองยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขามากน้อยแค่ไหนกันคะในตอนนี้ คลิปนี้เนี่ยเป็น Random นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขากันก่อนเนาะ ถ้าตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้าไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้นนะคะ ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์หน่อยนะคะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในตอนนี้เนี่ย มองว่าน่าจะมีการเดี๋ยวดีเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการมามาหายหายเนาะในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ในตอนนี้ในช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงที่ เออทะเลาะกันแล้วก็มีการห่างๆกันออกไปอะนะคะ แต่ว่าพอจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย ตัวคุณกับตัวเขาอะต่างฝ่ายต่างยังรู้สึกถึงกันอยู่นะ ตัวคุณกับตัวเขาอะค่ะ ต่างฝ่ายต่างยังคงคิดถึงกันอยู่ แต่ว่าก็จะมีแบบความอีโก้อะค่ะ ก็จะมีแต่ความแบบว่า มีแบบยึดมั่นถือมั่นในตัวเองแบบฉันถูกเธอผิดอะไรอย่างเงี้ย คือพยายามแบบว่า โบ้ยความผิดให้อีกฝ่ายหนึ่ง ต่างฝ่ายต่างโยนความผิดให้กันอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมี energy ของคนที่เหมือนแบบว่าไม่ ฉันไม่ผิด อะไรทำนองนี้นะคะ จากหน้าไพ่เนาะ โอเค ขอดูกันหน่อยนะว่า ในตอนนี้เนี่ยตัวคุณเองอะค่ะ ยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหม อืม คือ ไกลมาก ปลิวไปไกลมากเลยนะคะ ถามถึงว่าตัวคุณเองยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ไหมจากหน้าไพ่อะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าตัวคุณเองอะก็ยังคงมีอิทธิพลต่อใจเขาอยู่ ไม่อย่างนั้นเขาไม่เครียดแบบนี้หรอก ไม่อย่างนั้นเขาไม่มีอีโก้ขนาดนี้หรอก ถ้าคุณไม่มีอิทธิพลต่อใจเขานะ เขาจะเมินคุณไปเลย เขาจะเฉยเลย เขาจะไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าจากหน้าไพ่อะ เขาก็ยังอยากรู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ เขาเองก็ยังคงแคร์ความรู้สึกของคุณอยู่ เขาเองก็มีความกังวล แล้วก็มีความคิดมากอยู่เหมือนกันว่าในตอนนี้คุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขา คุณโอเคกับเขามากน้อยแค่ไหน คุณโกรธเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาเองอะโกรธคุณมากๆ แล้วคุณจะง้อเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย คือในหัวของเขาอะค่ะ ก็ยังคงคิดถึงหรือว่านึกถึงตัวคุณ นึกถึงบรรยากาศ นึกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเราอยู่ จะบอกว่าถ้าคุณไม่มีอิทธิพลต่อใจเขาเลยอะ มัน มันจะไม่มีการคิดมาก มันจะไม่มีการคิดเยอะ มันจะไม่มีการแบบ เออ อึดอัดจังเลย จะทำยังไงดี จะ จะต้องแบบทำยังไงดีให้เราทั้งคู่แบบกลับมาคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะหวงคุณในระดับหนึ่งนะ แต่มันอาจจะเป็น vice versa ก็ได้ ที่หมายถึงว่าตัวคุณเองนี่แหละ เป็นฝ่ายที่ขี้หึงขี้หวงมากๆนะคะ ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์หลังจากนี้หน่อย มันจะเป็นอะไรยังไงกันต่อคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาหลังจากนี้ น่าจะมีการหันหน้ามาพูดคุยกันเยอะขึ้น มีการเปิดใจคุยกันมากขึ้น แล้วก็ต่างฝ่ายต่างพยายามรับฟังกันมากขึ้นนะคะ จากหน้าไพ่ถือว่าบรรยากาศในความสัมพันธ์หลังจากนี้เนี่ยน่าจะดีขึ้นนะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันเคลียร์กันจริงๆ คุยกันด้วยเหตุและผลจริงๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องความรู้สึกแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จบลงด้วยความที่ตัวคุณกับตัวเขาก็พยายามที่จะใช้เหตุผลกันเยอะอยู่เหมือนกันนะคะในความสัมพันธ์นี้